สวัสดีท่านผู้ชมท่านนะครับ ก็อยู่กับผมออโต้นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นห้าสิบด่านนะครับผม จะไม่เหมือนคลิปแรกที่ผมลงนะ คลิปแรกมันจะแบบ ไม่มีเสียงพูดใช่ไหม แต่ว่าอันนี้จะมีเสียงพูด มันจะไม่เหมือนกัน อันนี้คือ คนละอันกันนะ เข้าใจใช่ไหม เนี่ย กดล็อกไปเลย เออ นั่นแหละ <laughs> ง่ายดีใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มเล่นกันเลยนะครับผม ก็อย่างที่บอกนะครับผม ว่าควรเล่น หนึ่งจุดแปดจุดหนึ่ง นะครับผม หรือ หนึ่งจุดแปดจุดเก้า ก็ได้ อ่า ด่านแรก easy easy เพราะเราเล่นมาแล้วเนาะ เออ ง่ายๆครับผม ตอนนี้ไปยาวๆเลยครับผม ด่านนี้ก็ easy easy ที่จริงอ่ะ ปกติแล้วห้ามโดนบล็อกแดงใช่ไหม แต่ว่านี้มันยังไม่พัฒนาเนาะ เขาก็อาจจะให้เราโดนบล็อกแดงได้ โอ้โห เราต้องกลับมาเริ่มเล่นใหม่ เดี๋ยวผมขออนุญาต spawn point นะครับผม เพราะเราว่า ถือไอ้ตรงนั้นแล้วเนาะ โอเค ตรงนี้เหมือนเดิม เฮ้ย เป็นไปได้ไงฟะ โอเค ผ่านแบบ ง่ายๆ ผ่านแล้วเว้ย อุ้ย อันนี้แบบ เออ แค่นี้ก็รู้แล้วครับผมว่าผมตายเท่าไหร่แล้ว อันนี้คือนับศูนย์ใหม่นะครับผม มาเดากันนะครับผมว่าผมจะตายเท่าไหร่ อย่าลืม เขียนกันใต้คลิปด้วยนะครับผม จิ๊บจิ๊บ เดี๋ยว มันต้อง game mode สองนะ คือถ้าเกิดโดน บล็อกล่องหนหรือบล็อกแดงๆนี่แหละ คือตาย ถ้าแบบเลยนิดหน่อยนะ คือตาย รู้เปล่า รู้จักเปล่าเตะ ตายอ่ะ ตายอ่ะ ตาย ตาย น่ะ น่ะ ทำไมมัน ทำไมตัวนี้มันไม่ผลักวะ ขอดูหน่อยนะ
It's Construct Productions. Hey.
โอเค เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวเสียงดัง ขออนุญาตดีเสียงครับผม โอ้ยแสบแสบแสบ โอเค
This is my favorite part right here.
ต่อครับผม เลี้ยวซ้ายไปทางนู้น เป็นสองบล็อกแล้วก็เลี้ยวอีก แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้ แล้วจากนั้นเราก็เลี้ยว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 ทางนี้ แล้วแล้วก็ไปทางนี้ ไปทางนี้ แล้วก็ไปทางนี้ โอเค แหม่โคตรเป๊ะ คนอะไรเก่งขนาดนี้ เออใจเย็นใจเย็นเพื่อน เดี๋ยว ตก นะเพื่อน เข้าใจไหม เออหาก่อนครับผม เออ เอาใหม่ครับผม เออ เออ โอ้โห สวยพี่สวย วิ่งไปแล้ว แล้วก็กระโดดข้ามทางนี้ แล้วก็กระโดดทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ แล้วก็ทางนี้ ทางนี้ แล้วเต้ก็ต้องไปปิดประตู เต้ไปปิดประตูดิ ตายเปล่าวะ ไม่ตายว่ะ ไอเนี่ยแหละบั๊ก ไอเนี่ยแหละบั๊ก เฮ้ย เราไม่ได้บั๊กนี่หว่า เฮ้ยถูกแล้วเขาทำถูกแล้วเขาทำถูกแล้วครับท่านผู้ชมเขาทำถูกแล้ว
บ้าเปล่าเนี่ย
คนสร้างทำถูกแล้ว เมื่อกี้เขาทำถูกแล้วครับผม แล้วก็กระโดดไปทีนึง ตึ๊บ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  ตึ๊บ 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 โอ้ โอ้โห easy easy อุ้ยเกือบตก อันนี้ผมเล่นใน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ แต่ที่จริงเขาให้เล่นใน หนึ่งจุดแปด เนาะ แต่ผมเล่น หนึ่งจุดเจ็ดจุดสิบ เพราะมันจะได้ไม่แหลก เข้าใจใช่ไหม ไม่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  โอ้โห ชัดเจน โอ้โห โอเค รู้จักตัวนี้ป่ะ อ้าว ทำไมคิวไม่ได้ ช่างมันเถอะครับผม เดี๋ยวเพื่อความแน่ใจ ฮัลโหล แสบหูเนาะ โอเค เดี๋ยว ทำไมมันดูเหมือนย้อนกลับเลยอะ เออเอออันนี้ถูกนี่หว่าอันนี้ถูก อันนี้ถูก อืม ผมว่าข้ามไปเลย นั่นไงว่าแล้ว ข้าม ผิดวะผิดวะเอาเรื่องวะ โอ้ย ขี้เกียจเล่นเว้ย เข้าใจใช่ไหมว่าขี้เกียจเล่น โอ้ยอีกแล้ว มันก็ไม่ได้ยากอะไรนี่หว่า E A X Y เลยครับผมได้ยินเคยได้ยินปะ อ้าว ว่าแล้ว เอ้า เอ้า อะไรวะ อะไรวะเนี่ย อ้าวไปไม่ได้เลยมันบังคับ โอ้ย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 เอาโอ้โอ้ อะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย เจไปปิดประตูยัง อะ อ๋อ ใช่ โอเค ตอนนี้ ก็ถึงตรงนี้แล้วครับผม จากนั้นเราทำการขึ้นตรงนี้ โอ้โห เดี๋ยว โอ้ ขี้เกียจกระโดด ไม่ใช่อะไร เออ ฮะ ฮะ อะไรวะเนี่ย ไม่มีนะ ใกล้ถึงแล้ว เอ้ย อ้าว เกลียดเกมนี้ ฮ่าฮ่าฮั่นแน่ อ้าว อะไรวะเนี่ย เฮ้ยยะเอา เฮ้ยยะ easy easy เข้าประตูไปแล้ว จากนั้นเราก็ ชัดเลย ทำไม ทำไมมันเจ็บจังวะ มันก็ปกตินี่หว่า แล้วมัน โอ๊ะ อืม ข้าเกลียดเกมนี้
เรื่องนะ
หอยอ่ะ โอ้ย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 ไม่หอยยาละ เฮ้ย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 อะไรวะน่ะ ข้าเกลียดเกมนี้ โอ้
เรื่อง
ไม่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 เราจะไม่โกง เข้าใจใช่ไหมเป้ เดี๋ยวโดน โดนตืบ
ตืบเลย
ตืบโดน
ตืบโดนเลย
นี่ไง โดนตืบ แต่ โคตร เกรียน เลย เฮ้ยอ่ะ โอ้โอ้ เออ อ้าว ฮะ อะไรวะ งอน เครียด โอเคในที่สุดผมก็ถึงตรงนี้แล้วครับผม เกือบตายครับผม
เมื่อกี้เขาไม่ตายครับผม
อันนี้ อันนี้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  อันนี้ อืม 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 easy ครับผม หอยอ่ะ อันนี้ เปลี่ยนเป็นสองครับผม เออเออเอองงงง อ้าว นี่มันด่านที่ห้าสิบแล้วนะ อ่าเขาบอกว่า ที พี แอด พี ไปที่หนึ่งสองสาม ง่ายว่ะ จบกันไปแล้วครับผม ก็ ใครที่อยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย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 สิบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวแล้วไอ้ ที พี ไอ พี หนึ่งสองสามคืออะไรวะ เอออยากรู้อยากรู้อยากรู้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย นี่นะครับผมคือการตายและท่านผู้ชม อย่าลืมกดตรงนี้ครับผม และอย่าลืมกดตรงนี้ด้วยครับผม เข้าใจไหม บ๊ายบายครับผม